พี่น้อง
ได้กินอะไรใส่
เหียซายเหียซายมาสุดทาง
มันหล่นเด้
เก็บมาสุดทางอุ้ย
หล่นกระตา โอ้ย
ก่อเดียว คักคักค่ะ
เออเหลือแต่ปอกละ
หลายหลายมันมัน EP 2เด้อค่ะ พี่น้องสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ มาคลิปนี้สิพามาเบิงปอกแหนงหน่อไม้เด้อค่ะ ปอกกับแม่ค่ะ
จ้าสวัสดีค่ะ ปอกแหนงหน่อไม้ซอยลูกสาวจ้ามื้อนี้
งามๆเลยค่ะพี่น้อง
งามๆมาดอน
อ่อนๆนี่ แหนงที่เฮาได้มา ไปหักตอนเสาร์เนาะค่ะโอ้ยสุดยอดเลยค่ะพี่น้องเบิ่งแกงเปอะนี่แซ่บคักขนาดเลยค่ะ ได้บักอย่างหลายหล่นกระตาหอบมากเกือบบ่หมด
อย่างงามอ่อนๆเป็นตาแสบบ่พี่น้อง
มาสิพาปอกแหนงเด้อค่ะบัดนี้ ปอกจังซี่ล่ะค่ะไปเรื่อยๆแล้วแต่ถนัดไผถนัดมันเนาะผู้แหน่เพิ่นก็เอามีดปาดจังซี่แหมค่ะ แต่เฮาสิปอกจังซี่ก่อนเนาะค่ะพี่น้อง ตัวนี้สินึ่งใส่ถุงค่ะไว้กินด้นๆเนาะ ก่อเดียวค่ะพี่น้องหล่นจนหล่นจนเหลือเลยค่ะ หักมามันๆมวนๆมันๆเลย หักมันๆเลยด้วยค่ะ คลิปแรกของปี67ค่ะ หน่อไม้ของเฮาเนาะ
บ่ได้หาเบิ่ง
ได้บอกหลาย
ไอ้นี่น้อยนี่
<laughs>
จะหาอันนี้
เบิ่งบรรยากาศการปอกค่ะพี่น้อง ปอกก็บ่ยากหรอกค่ะเพราะว่าแหนงอวบแหนงงามอยู่ ปอก ไปก่อนแล้วเนาะแป๊บเดียวก็ได้บักหลาย แต่ต้องปอกซอยกันค่ะ ปอกผู้เดียวบ่แล้วง่ายเด้อพี่น้องหลายปาน งามเนาะอวบค่ะ แม่แม่แม่ดิ
มันคือสิ
หืม
มันเป็นแม่
มันเป็นแมงก็เอาแต่หมองมันบ่เป็นติ มันแก่ทั้งเทิง เอาแต่เขี่ย เดี๋ยวค่อยเราไปตัดปลายที่หลังเนาะค่ะพี่น้อง ตัดถอนก่อนเฮาสินึ่งงามๆเลยค่ะ อันนี้หน่อยสิ ปอกม่วนดิ
มีหยังล่ะ ครับ สวัสดีครับ นี่ครับ กำลังแกะแหนงหน่อไม้ครับนี่ โอ้ ได้ซองผ้าถาดบ่แม่นน้อยเด้อครับนี่ แหนงหน่อไม้สวยๆงามๆครับนี่ นี่ครับ เหลือบ่หลายครับนี่
เหลือไปไป
เกือบหมดแล้วครับ
ไปไป
ปอกจนวิน
บอกต้นเติบอะ มันหลายอีหลีครับ แหนงก้อนนี่
เกือบแล้วล่ะค่ะพี่น้อง เบิ่งผลงานได้หลายหลายงามงาม เอา สำหรับคลิปนี้เด้อค่ะพี่น้อง จบคลิปไปเพียงเท่านี้แหละค่ะ แม่ปอกอันสุดท้ายละ ขอบคุณทุกๆกำลังใจค่ะ ทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามรับชมเด้อค่ะ ลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้ค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ในเด้อค่ะ นี่ ถ่ายคลิปปอกหน่อไม้ให้เบิ่งเนาะ
สวัสดีครับ
งามๆเลย มิวสิก
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับเด้อ
อุ้ย
ครับ
นาน
ผักขม
บ่กัด